ฟังด่วนคนลุกทีมชาติไทยได้กองหน้าลูกครึ่งส่งตรงจากพรีเมียร์ลีกเป็นตัวละครลับล่าตั๋วไปบอลโลกเดือด เกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกันแต่ช่วงแรกนะครับ แนะนำนี่เลย เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้า บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลย ของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้อัปเดต เรื่องราวของทีมชาติไทยกันแต่ละชุดนะครับ ไปเริ่มกันที่ทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด กันหน่อย อย่างที่ทราบชุดนี้เนี่ยเป็นความหวังของแฟนฟุตบอลชาวไทย ในการลุ้นไปฟุตบอลโลกชุดเยาวชนเพราะมีโควต้าเยอะมาก แต่เราต้องไปเล่นชิงแชมป์เอเชีย รอบสุดท้ายได้ก่อนนะครับ แต่ทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ภายใต้การคุมทัพของเซอร์เด็จเจเด็ดมีลาภต้องยอมแล้วว่าการทำงานดีนะครับ ก็มีการเรียกนักเตะมาเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมเป็นระยะเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะไปลุยชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกแล้วก็ไปรอบสุดท้ายให้ได้นะครับ ยู สิบเจ็ด ชุดนี้หลายๆคนเนี่ยโอ้โหแฟนบอลรู้จักปรเมศละอองดีณัฐกิจโพสีดนุพล แต่ละคนเนี่ยกล้าลากกล้าลุยเป็นฟุตบอลในแบบฉบับที่แฟนบอลไทยชอบแล้วโค้ชเซอร์เด็ดก็เรียกได้ว่าทำการบ้านอย่างหนักต่อเนื่อง แล้วก็พยายามจะทำให้นักฟุตบอลไทย ยู สิบเจ็ด เนี่ยเล่นแบบผู้ใหญ่ให้ได้ คือต้องชนะกล้าบุกกล้าทำกล้าคิดนะครับ นี่คือทีเด็ดของเซอร์เด็ดเลย ล่าสุดครับคุณผู้ชม ต้องบอกว่าทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด เนี่ย โอ้โห มีการเสริมนักเตะเข้ามานะครับ เป็นรายงานจากทางฝั่งสมาคมว่าตอนนี้สมาคมได้ประกาศเรียกตัวเจ็คไทเลอร์เฟลเซอร์ นี่คือกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษ จากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เลยนะครับ เข้ามาติดทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด เพิ่มเติมอีกหนึ่งคน แล้วก็ได้มีการประสานงานโดยตรงจากมาดามแป้งแล้วนะครับ โดยน้องเจ็คไทเลอร์เฟลเซอร์เนี่ยจะเดินทางมาเก็บตัวรอบแรกกับทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด เลย ในวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กันยายนนี้เพื่อเตรียมความพร้อมในการลุยชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ไทยเป็นเจ้าภาพ โดยเจ็คไทเลอร์เฟเซอร์เนี่ยคุณผู้ชมเล่นตำแหน่งกองหน้าอายุ สิบห้า ปี แต่สูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะครับ และที่สำคัญเนี่ยมีคุณแม่เป็นคนไทยและเกิดที่ประเทศไทย ปัจจุบันอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ ยู สิบห้า หลังถูกเลสเตอร์ดึงเข้ามาอยู่ในอะคาเดมี่ตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ปีนะครับ แล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เคยยิงแฮตทริกใส่เวสต์บรอมวิชอัลเบียน และทำประตูชัยใส่ปารีสแซงต์แชร์แมงในฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ พร้อมกับท่าดีใจคิลิยันเอ็มบัปเป้ คนนี้ไม่ธรรมดานะครับ เป็นกองหน้าที่มีความเร็วและผมบอกเลยว่า เข้ามาเติมเต็มลองคิดภาพเจ็คไทเลอร์ประสานงานกับปรเมศละอองดีแล้วก็มีณัฐกิจโพสีโหเกมลุกเซตนี้ของเซอร์เด็ดน่าจะบอลบุกไปข้างหน้ามันแน่นอนอ่ะเออรอดูแล้วกันเอาน้องมาตั้งแต่เนี่ยเยาวชนเนี่ยโอ้โห แล้วมาเนี่ยได้มีเวลาปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมนะคือเขาไม่ได้ดึงมาแข่งทัวร์นาเมนต์ ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเลยแต่เขาเรียกมาเพื่อจะมาเก็บตัวฝึกซ้อมมาทดลองวิธีการเล่นว่าเข้ากับระบบ เพื่อจะทำให้การประสานงานของทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ดีที่สุดในการเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเออการทำงานของเซอร์เด็ดแล้วก็คุณอนุรุตที่เป็นผู้จัดการทั่วไปเนี่ย ดีนะเซอร์เด็ดบอกเลยนะครับว่าในการเก็บตัวรอบแรกเนี่ยเขาเอานักเตะชุดเดิมตอนชิงแชมป์อาเซียนที่เป็นรองแชมป์มาผสมผสานกับนักเตะหน้าใหม่จำนวน สิบเอ็ด คนเพราะอยากให้ squad ทีมเนี่ยมันใหญ่ขึ้นมีตัวเลือกที่เยอะมากขึ้นแล้วก็ต้องมองฟอร์มการเล่นของนักเตะในปัจจุบันให้ได้มากที่สุดเออดีนะดูฟอร์มปัจจุบันเลยนะครับ แต่น่าเสียดายคือไม่มีปรเมศละอองดีที่มีอาการบาดเจ็บแต่ก็คนอื่นก็พร้อมจะโชว์ผลงานเพื่อจะติดไปชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกให้ได้ สำหรับนักเตะใหม่หัวข้อสำคัญคือเรื่องของการเล่นทีมชาติจะมีความแตกต่างกับสโมสรที่ทุกคนต้องพยายามปรับตัวเข้าหากันและหน้าที่ของสตาฟโค้ชคือการเลือกคนที่แดงที่แสดงศักยภาพที่ดีที่สุดออกมาซึ่งเราจะใช้การเก็บตัวทั้งแคมป์ที่หนึ่งและแคมป์ที่สองให้เป็นประโยชน์มากที่สุดก่อนเข้าสู่แคมป์ที่สามในการสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียโดยจะเลือกใช้เด็กที่อยู่ในฐานข้อมูล Talent ไอ ดี ส่วนคนที่ยังไม่มีชื่อก็จะพยายามเอาข้อมูลมาอยู่ในระบบให้ได้เพื่อมีตัวเลือกที่เปิดกว้าง การเก็บตัวเนี่ยจะเน้นเรื่องของการเล่นรูปแบบ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด เพื่อมองนักเตะในแต่ละตำแหน่งซึ่งเขาจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องสองนัดในแต่ละแคมป์เพื่อเป็นการดูศักยภาพของนักกีฬาว่าปรับตัวเข้ากับระบบทีมและการเล่นร่วมกับเพื่อนๆได้ดีแค่ไหนแนวคิดคือพยายามเปิดประตูให้กว้างที่สุดเลือกคนที่ดีที่สุดและเหมาะสมที่สุดเซอร์เด็จพูดเลยว่าการที่จะเป็นนักฟุตบอลทีมชาติต้องดีที่สุดของแต่ละคนในแต่ละรุ่นในยุคนั้นเลยนะครับ นอกจากนี้บอกว่าที่ผ่านมาทีมงานสตาฟโค้ชเนี่ย ทำงานอย่างหนักในการตระเวนดูฟอร์มการเล่นของน้องๆนักเตะและการประสานงานกับสตาฟโค้ชในสโมสรต่างๆเพื่อพูดคุยถึงทัศนคติ character และการเล่นของนักเตะเราพยายามให้เขามาทดสอบเพื่อให้ได้เห็นฝีเท้ารวมถึงความพยายามในการรวบรวมข้อมูลนักเตะไทยที่เป็นลูกครึ่งอยู่ในประเทศเพื่อเอาโปรไฟล์มาอยู่ในระบบเช่นเดียวกับทีมคู่แข่งที่เจอก็ต้องเป็นทีมที่เราเจอและได้ประโยชน์นะครับเขาบอกว่าสำหรับผลงานในชิงแชมป์อาเซียนที่ผ่านมามองว่ารูปแบบการเล่นอาจจะต้องดีกว่านี้วิธีการเล่นต้องเข้าทำให้สนุกกว่านี้ ไอชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยอาจจะยังไม่สมบูรณ์เพราะมีเวลาเตรียมทีมน้อยแต่ครั้งนี้กว่าจะถึงชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกมีเวลาเตรียมทีมเยอะเพราะฉะนั้นจะต้องทำให้ทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด มีวิธีการเล่นที่ดีกว่าเดิมและจะเลือกนักเตะจากฟอร์มปัจจุบัน รอลุ้นกันเป้าหมายเซอร์เด็ดบอกชัดเจนต้องการทำทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด สร้างนักเตะประดับทีมชาติไทยชุดใหญ่ให้ได้มากที่สุดรวมถึงไปฟุตบอลเยาวชนโลกให้ได้โอ้โหแนวทางของเซอร์เด็ดน่าสนใจนะจากที่ผมฟังมาลุ้นกันมันแน่นอนครับสำหรับ ยู สิบเจ็ด นี่แหละการทำงานเป็นระบบที่ดีขึ้น ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเล่นในบ้านของเราที่จังหวัดชลบุรีนะครับยี่สิบสามตุลาคมเจอเติร์กเมนิสถานยี่สิบห้าตุลาคมเจอบรูไนยี่สิบเจ็ดตุลาคมเจออินเดียผ่านเข้ารอบสุดท้ายได้เมื่อไหร่บอกเลยโอกาสไปเยาวชนโลกสูงมากๆเพราะมันมีโควต้าถึง แปดถึงเก้า ทีมลุ้นกันแล้วผมเชื่อว่าถ้าเกิดยังทำงานด้วยกันแบบนี้แบบดีๆเนี่ยโอกาสไปก็มีว่าเพราะว่าฟุตบอลเด็กของเราเนี่ยมาตรฐานเด็กไทยอ่ะความสามารถเฉพาะตัวไม่แพ้ใครนะ แต่แค่ว่าพอโตขึ้นมาเนี่ยมันจะมีทางแยกหลายอย่างที่ทำให้เราไม่ไปไม่สุดแต่ถ้าเกิดสำหรับเยาวชนเนี่ยสู้ได้มันแน่นอนก็ดูกันแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับน้องๆทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด นะชุดนี้คือชุดแห่งความหวังก็ติดตามขณะที่วันนี้มีทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ นะครับที่บุรีรัมย์ดูแลภายใต้การคุมทัพของเอเมสันเปเรล่าเนี่ยจะลงสนามนะครับด้วยการพบกับอินโดนีเซียในการแข่งขันฟุตบอลโซอิสออนอัสคัพนะครับนัดที่สองและ แข่งขันในเวลาบ่ายสองโมงบ้านเรานะครับเกมแรกแพ้เกาหลีใต้มา รอดูไม่ง่ายนะเพราะเกมแรกอินโดเขาชนะอาร์เจนตินาและทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ผมพูดตามตรงด้วยวิธีการของเอเมสันเปเรล่าแบบเนี้ยเจอใครก็เหนื่อยครับคุณผู้ชมน่าเป็นห่วงกับการไปเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเหมือนกันเกมเจออินโดนีเซียมันต้องมีทรงแล้วก็มีวิธีการเล่นที่ดีกว่านี้รวมถึงผลการแข่งขันอาจจะต้องทำให้แฟนบอลมีความสุขบ้างรอติดตามรับชมนะครับว่าเราเจอกับอินโดนีเซียผลจะออกมาเป็นแบบไหน ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันโอ้แล้วถ้าโดนอินโดเนี่ยหนักเลยนะอาจจะผมว่าน่าจะ ผมว่า น่าจะสู้สนุกอ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันจากนั้นคลิปนี้ปิดท้ายกันที่เรื่องราวของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยครับล่าสุดมิเกลโรดิโกนะประกาศรายชื่อสิบหกนักฟุตซอลทีมชาติไทยลุยศึกฟุตซอลคอนติเนนตัลฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพระหว่างวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมถึงหกกันยายนนะครับ โดยรายการนี้เป็นรายการเตรียมทีมก่อนไปลุยฟุตซอลโลกก็จะเรียกนักเตะตัวหลักที่คาดว่าจะไปเล่นฟุตซอลโลกมาครับทั้งสิบหกคนประตูเนี่ยมีอารุธจากแบ็คเพิร์ลแล้วก็คาทาวุฒิจากธรรมศาสตร์สเตเลียนผู้เล่นตัวรับมีณรงค์ศักดิ์วิงวอนจากห้องเย็นท่าข้ามอิทธิชาจากท่าเรือรณชัยจากชลบุรีจิรวัฒน์จากธรรมศาสตร์แล้วก็กฤษดาวงแก้วจากชลบุรี ผู้เล่นริมเส้นเนี่ยมีอาภิวัฒน์ แจ่มเจริญ เทิดศักดิ์เจริญพงศ์ ปานัทกิติพานุวงศ์ ริมเส้นซ้ายมีอลงกรณ์จันพรกับกฤษอรัญสัญลักษณ์ ผู้เล่นทุกตำแหน่งเป็นสราวุธพลาพฤกษ์ ส่วนผู้เล่นหน้าเป้ามีโมฮัมหมัดอุสมานมูซานะครับ ส่วนผู้เล่นกลางแล้วก็วรศักดิ์ศรีหลังไพโรจน์ก็เป็นตัวหลักๆจากที่เป็นรองแชมป์เอเชียมาล่าสุด ก็ถือว่าพร้อมมิเกลก็พยายามติวเข้มแท็กติกในการลุยฟุตซอลโลกที่จะเจอโปรแกรมหนัก แต่ Continental Futsal Championship ก็สนุกนะครับ เราเนี่ยจะเจอเกมแรกเจอนิวซีแลนด์ สามสิบเอ็ด สิงหาคม วันที่สองเจอกับคูเวต แล้วก็วันที่สี่เจอกับกัวเตมาลา แล้วก็วันที่หกเจอกับอาฟกา สนุกแน่นอนนะครับ แข่งกันที่สนามกีฬาจังหวัดนนทบุรี แล้วก็ถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook YouTube ช้างศึก Official แล้วก็ฟุตซอลไทยแลนด์ อย่าลืมติดตามรับชมทีมฟุตซอลทีมชาติไทยกันนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับ แนะนำนี่เลย เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้า บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ